ฝึกภาษาแบบเด็กฝึกยังไงให้เก่ง ทำไมตอนเด็กเราเรียนรู้ภาษาได้เร็ว แต่ตอนโตทำไมมันยากจัง ลองย้อนนึกตอนเราเป็นเด็กฝึกภาษาแรกกันยังไง จำได้ไหมว่าเราฝึกอะไรบ้าง ฝึกแบบเข้มข้นทบทวนซ้ำ สมมติว่าตอนอายุเงินหนึ่งขวบ พ่อแม่สอนให้รู้จักอวัยวะบนใบหน้า พ่อแม่จะพูดว่า หูอยู่ไหน ตาอยู่ไหน จมูกอยู่ไหน เราจะเอามือไปแตะอวัยวะนั้นแตง นี่ไม่ใช่การจำว่าอะไรอยู่ตรงไหน แต่เป็นการฝึก เข้าใจคำสั่ง เข้าใจรูปแบบประโยค ฟังเสียง ฝึกทั้งวัน ไม่ได้ฝึกแค่ตอนเรียน เพราะอะไร พ่อแม่พูดตอนเช้าเย็นดิน พาคุณไปอวดให้คุณย่า เพื่อโชว์ในสิ่งที่คุณทำได้ วันเสาร์อาทิตย์พ่อแม่ก็พาคุณไปหาคุณยาย ก็พูดประโยคเดียวกัน เรื่องเดียวกัน หู ตา จมูก ปาก ซึ่งจริงๆมันเป็นการฝึกฟังและเข้าใจคำสั่ง ผ่านไปสามวัน ตาของคุณมาเยี่ยม ก็พูดประโยคเดิม คุณเห็นนั่นไหม ใช่เลย นี่คือการฝึกอย่างเข้มข้น ทบทวน ซ้ำๆมากกว่าที่เราฝึกภาษาที่สองตอนโต ตอนเด็กฝึกหูตาจมูกปาก ฝึกยังไง เข้าใจคำสั่ง เข้าใจรูปแบบประโยค ฟังน้ำเสียง ฝึกทั้งวัน ทบทวนซ้ำ ย้อนกลับมาที่ตอนคุณโตนะครับ ลองเปรียบเทียบตอนนี้คุณฝึกยากไร ง่ายๆเลยครับ ถ้าให้คุณฝึกเรื่องหูตาจมูกปาก จำว่าอะไรอยู่ตรงไหน ฝึกแค่คำศัพท์ท่องว่ามันสะกดอย่างไร คุณหยิบหนังสือที่มีรูปดวงตาและมีคำว่า eye อยู่ข้างแค่นั้น มันเท่ากับว่าตอนนี้คุณยังฝึกอะไรง่ายๆ มากกว่าตอนคุณเด็กๆอีกนะครับ พูดเป็นไทยเลยคือ คุณตอนโตยังเก่ง สู้คุณตอนเด็กไม่ได้เลย คุณตอนเด็กฝึกฝนหนัก และมีวินัยมากเลย เห็นความแตกต่างไหม ผมจะยกตัวอย่างอีกสักกันนะครับ พ่อแม่สอนเกี่ยวกับนิ้วและมือ คุณอาจจะคิดมันไม่แม้อะไร งั้นลองมาฟังกันครับ พ่อแม่จะพูดว่านิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ข้างไหน นิ้วโป้งอยู่ที่ไหน เราจะเอานิ้วไปแตะนิ้วนั้นชักสิเวลาคุณพูดผิด พ่อแม่ก็จะสอนด้วยคำเหล่านี้ นิ้วโป้งอยู่อันแรก นิ้วก้อยอยู่อันสุดท้าย ผิดนะ กลางนิ้วนางอยู่ข้างนิ้วกลาง นิ้วก้อยอยู่ข้างนิ้วนาง นิ้วชี้อยู่ข้างๆนิ้วโป้ง หรืออาจจะมีคำพูดเหล่านี้ เช่น นิ้วโป้งอยู่นิ้วแรก นิ้วก้อยอยู่นิ้วสุดท้าย ถ้าเราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษล่ะ นี่คือนิ้วโป้ง This is your thumb. นี่คือนิ้วชี้ This is your pointer finger. นี่คือนิ้วกลาง This is your middle finger. นี่คือนิ้วนาง This is your ring finger. นี่คือนิ้วก้อย This is your little finger. นิ้วโป้งนิ้วแรก The thumb is the first finger. นิ้วก้อยคือนิ้วสุดท้าย The little finger is the last finger. นิ้วก้อยอยู่อันดับที่ห้า The little finger is the fifth finger. คุณเห็นอะไรไหม มันไม่ใช่แค่การฝึกรู้จักนิ้ว แต่เป็นการฝึกเกี่ยวกับเรื่องบุพบทหรือ preposition และการเรียงลำดับที่ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกสงสารตัวคุณเองตอนเด็ก ว่าทำไมโดนฝึกภาษามากจัง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตอนที่คุณพ่อคุณแม่ฝึกคุณ คุณไม่ได้คิดว่ามันเป็นการฝึกยังไงล่ะ คุณคิดว่ามันคือการเล่น และการเล่นแบบนี้มันแอบซ่อนการเรียนรู้ไว้โดยที่คุณไม่รู้ตัว มันทั้งสนุกและอบอุ่นมากมาย มันไม่มีความกดดันอะไรเลย แต่ปัจจุบันคุณโตมา คุณกลับฝึกภาษาด้วยความกดดัน และเขินอายกลัวว่าจะผิด เด็กฝึกแบบเข้าใจ ผู้ใหญ่ฝึกแบบท่องจำ และถ้าเราอยากเก่งภาษาที่สองต้องทำยังไง ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็ก ฝึกภาษาแบบเด็กอีกครั้ง เอ็นฝึกแบบเข้าใจ ไม่ใช่ท่องจำ ฝึกฟัง ฝึกพูด ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ควบคู่กันไป ฝึกในประโยค บทสนทนา ฝึกใช้ภาษาในชีวิตประจำวัน สอง ฝึกทั้งวันไม่ได้ฝึกแค่ตอนเรียน หาโอกาสฝึกภาษาบ่อยๆ หาเพื่อนฝึกภาษา ดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือภาษาที่เราฝึก ทบทวนซ้ำ ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ทบทวนสิ่งที่เรียนรู้ ฝึกแบบเด็ก รับรองว่าเก่งภาษาที่สองแน่นอน อย่าลืม ใจเย็นๆ ภาษาเป็นทักษะ ต้องใช้เวลา สนุกกับการฝึก อย่ากลัวผิดพลาดล้ม ฝึกภาษาแบบเด็ก เก่งภาษาแน่นอน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิดีโอนี้ อย่าลืมกลับมาฝึกและทบทวนอีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง อย่าลืมกดปุ่มไลค์และติดตาม หรือแชร์วิดีโอให้เพื่อนของคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน หากคุณมีคำแนะนำใด ๆ สามารถฝากข้อความไว้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ